ท่านนพดลบอกว่าอินเดียสมัยนั้นถูกปกครองโดยสยามครับถูกต้องครับ อินเดียไม่มีประเทศอินเดีย ไออังกฤษมันรู้ว่าเราปกครองอินเดียอยู่มันก็เลยตัดอินเดียออกไป แล้วก็เอาไอ้พม่านะ อ้างว่ามันเป็นสยามก็เป็นพวกสยามจริงๆเอาไปปกครองอินเดียแต่งตั้งเป็นเซอร์อะไรสักอย่าง <laughs> อินเดียเขาก็ไม่รู้เขาก็นึกว่ามาจากสยามก็โอเค ยอมให้ไอ้พม่าตรงนั้นนะมันปกครองเป็นเจ้านาย และสุดท้ายก็ยกมาตีสยามเอาทหารอินเดียแต่งชุดทรงเครื่องแบบ แบบใหม่ นะ เท่ๆ ใส่สูทผูกไทอะไรแบบนั้นนะนะ มาตีสยามมา มาอ้างดินแดนอ้างกรรมสิทธิ์หาอะไรไม่รู้ตัดเวียดตัด ตัดมาเลพอตัดมาเลแขนเราก็ขาดขาเราก็ขาด หูขาแขนซ้ายขวาขาดหมด ตัดพม่าออกตัด กัมพูชาออกตัดลาวออก หมดเลยทีนี้ถัดไปเวียดนามถัดมันก็กระจายหมดเลย เข้าใจยังเออเราก็เหลืออยู่สยามตรงกลางแค่นั้นเอง เพราะเราไม่ยอมเสียตรงกลาง ขอบคุณท่านนพดลครับอินเดียไม่มีกษัตริย์ตอนนั้นนะขี่ช้างเป็นราชาทุกคนเป็นราชามีตำแหน่งเป็นรัฐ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  รัฐนู้นรัฐนี้รัฐนั้นนั่นแหละก็คือไม่ใช่เป็นกษัตริย์ปกครองรัฐนะเป็นเจ้าเมืองนะ แต่คิดดีๆไปเราไปคำนวณดีๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยนะ ใช่ครับเราไม่ได้มีตัวอักษรไทยใช้ในหนึ่งแปดสองหกสมัยพ่อขุนรามคำแหงตามที่นักประวัติศาสตร์ชาติไทยเขียนตำรากำหนดให้เราเรียนรู้มาตลอดครับเราสร้าง สร้างความเชื่อฝังหัวเราไว้เรียนรู้ออกนอกกะลาที่ครอบอยู่ไม่ได้ขอบคุณครับ อืมนะขอบคุณท่านสิงหา เราถูกครอบงำไว้เราถูกกำหนดน่ะ เราไป เราไปกั้นคอกตัวเองอยู่สิบหนึ่งแปดสองหกนั่นแหละ ท่านสิงหาสิงห์หล่อบอกว่าใช่ครับอินเดียคือจังหวัดหนึ่งของสยามประเทศอินเดียมีแต่ราชาสยามประเทศเป็นกษัตริย์ใช่ กษัตริย์ หนึ่งเดียวที่ปกครองประเทศ ที่มีเมืองพันเมืองมีราชาพันคนมันรวมไปถึงอินเดียนู่นด้วยนะ ท่านรณกรเพชรอ่อนสวัสดีครับ ครูและเพื่อนๆสวัสดีครับ ท่านสิงหาถ้าสนใจประวัติศาสตร์เชิญร่วมเข้าศึกษาในบรรพบุรุษตัวตนคนไทยขอบคุณครับ ท่านเอบอกว่าใช้ความรู้ครูท่าน พิสูจน์ตัวอักษรสยามได้ในอารยธรรมที่เป็นโครงสร้างและเป็นเครื่องใช้ต่างๆที่คนสยามสร้างไว้ได้ทั้งหมดครับยืนยันได้ขอบคุณมากนะ คนที่เห็นแล้วเข้าใจแล้วเขาจะแบบนี้แหละเขาก็จะออกมาโต้แย้งและมาสนับสนุนผมไง มาสนับสนุนความจริงที่ผมได้สอนได้อธิบายให้พวกเขา ได้เรียนรู้ไปนะ มันหนีไม่ออก มันหนีไม่ออก มันมีอยู่จริงแสดงว่าถ้าเราจะไปกำหนดหนึ่งแปดสองหกเป็นยุคเริ่มประวัติศาสตร์ชาติไทยอ่ะ ด้วยตัวอักษรพ่อขุนรามประดิษฐ์ตัวอักษร ไทยเราก็เลยเป็นไทยเราก็เป็น แล้วก่อนหน้าพ่อขุนรามอ่ะพ่อขุนรามไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะเว้ยเออ ก่อนหน้าพ่อขุนรามเป็นใครเขาก็เป็นคนไทยมาตลอดนั่นแหละ นะเราไปกำหนดว่าเอ้ยเป็นเราเป็นไทยตรงนี้เลยพ่อขุนรามแล้วก่อนหน้าพ่อขุนราม เป็นเป็นอะไร เห็นไหม ความผิดที่เรา หรือผมผิดผมไปกำหนดแบบนั้น เราต้องไม่ควรกำหนดอะไรเลยอย่างที่ผมบอกเราไม่กำหนดอะไรเลยแต่ตอนนี้เราเจอตัวอักษรเมื่อ หกพัน ปีที่แล้วว่าไงและในอนาคตข้างหน้าลูกหลานเราอาจจะไปขุดเจออะไรที่มันอายุ หกหมื่น ปีก็ได้ แล้วก็สามารถใช้วิธีอย่างที่ผมนำพิสูจน์ได้เนี่ยว่าคนไทยเว้ย หกพัน ปีที่แล้วเฮ้ยได้ไงมันมีตัวอักษรไทยอยู่สมมุตินะสมมุติตรงนี้สมมุตินะ ไม่ใช่ว่าแหม แต่ตอนนี้เราเจอ หกพัน ปีแล้วจะว่าไงนะนักประวัติศาสตร์จะว่าไง คนไทยจะว่าไงเราจะเปลี่ยนหนึ่งแปดสองหกไหมเพราะขุนรามคำแหงครองอาณาจักรไม่ใช่กษัตริย์แน่ ชัยวรมันต่างหากกลุ่มนั้น เป็นกษัตริย์สยามเนตรสยามกุสุริยะวรมันก่อนหน้านั้นไงเห็นไหม สุริยะแปลว่าอะไรนะวรมันแปลว่าอะไรเราแปลได้ไหมแปลได้ นั่นแหละกษัตริย์สยาม กษัตริย์สยามครองเมืองพระนครครองเมืองหลวง เมืองพระนครคือเมืองหลวงหนึ่งของสยาม อยุธยาเป็นเมืองหลวงหนึ่งของสยามกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหนึ่งเป็นเมืองหลวงหนึ่งของสยาม กษัตริย์อยู่ เออ ไปเข้าใจใหม่ไป อาณาจักรมันแปลว่าเมืองนะ ท่านธนรัตน์ สันติธรรม สู้ๆครับอย่าปล่อยให้เขมรมาเคลมไทยได้ก็นี่แหละเราเราถึงบอกเรา เราไปสู้ไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยไม่ได้ แม่งไม่ยอมฟังไม่รับฟังแต่เราจะใช้ โซเชียลของเราเนี่ยเอาความรู้ผมไป ไปเผยแพร่เอาไป แชร์ให้พวกมันฟังนะ เออมันจะได้ไม่ไปเอออวยอมกล้วยเขมรกันอีกนะให้มันหากษัตริย์เขมรให้มันหาประเทศเขมรโบราณน่ะให้มันเจอนะ และจะเข้าใจถ้ากษัตริย์ไม่มีประเทศไม่มีแล้วมันจะมีตัวอักษรเขมรโบราณจะมีอารยธรรมเขมรโบราณมาจากไหน แค่นั้นแหละเออ ผมเนี่ยชัดเจนผมไม่มาก้ำกึ่งมานั่นหรอกนะ ซัดมันชัดๆอย่างนี้แหละ ท่านเอกชัยบอกว่า ถ้าเชื่ออาจารย์อย่างเดียวอหิงสกะต้องกลายเป็นองคุลิมานก็เพราะเชื่ออาจารย์ไม่เชื่อความจริง ใช่ครับใช่ใช่นะแต่วันหนึ่งอ่ะถ้าเขารู้และเขาปรับตัวได้เขาก็บรรลุตรัสรู้ได้ใช่ไหม ขอบคุณมาก ผมถึงบอกเนี่ยผมพูดความจริงล้วนๆเลยดูหน้าผมดิ เออแม่งไม่มีใครเชื่อเว้ย ไอ้นักประวัติศาสตร์นะนะแล้วมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนแม่งกอดความรู้มันแน่นกันอยู่อย่างนั้นไม่รู้จะกอดไปทำอะไรเขมรโบราณเขมรโบราณกันอยู่อย่างนั้นเออ ให้ทำไงอ่ะ แล้วไปกำหนดอะไรยิ่งไปเขียนอะไรไว้ลูกหลานรุ่นหลังนี่มันจะฟังยังไง เออเวลามันเถียงมันก็บอกให้ไปดูดีนะราชบัณฑิตยสภาเขียนคำว่าขอมไว้ยังไง เออมันเขียนจากความจริงมันเกิดจากความข้อเท็จจริงมาล่ะ เออถ้ามันไม่ใช่คือไม่ใช่มันก็เปลี่ยนได้ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้มึงจะเปลี่ยนมาล่ะ มันก็ไม่เปลี่ยน ขำนี่หว่า ท่านวิจิตรสวัสดีครับท่านธรรมชาติธรรมสวัสดีครับ พี่เอ๋ก็เหมือนพวกที่เซียนพระจะมากำหนดพระเครื่องว่าต้องเห็นต้องมีก็เลยพาเราหาทางออก หลงทะหลงทะเลไปนะหาทางออกไม่เจอใช่ไหม กำหนดกำหนดให้เห็นต้องมีต้องมีต้องเห็นต้องเป็นอย่างนั้นตายหา นะเราก็ออกออกไปไหนไม่ได้เลยนี่พอเราออกมาได้แม่งตาสว่างเลยกลายไปไปดูมันอ้าวไอ้เหี้ย นะพระแม่งปลอมนี่หว่าใช่ไหมเออ ขอบคุณมากท่านเอ๋ เห็นไหมเวลาเราเรียนรู้อะไรเป็นความจริงเนี่ย คอมเมนต์มันจะสวยงามเราจะใช้ความรู้แบบสวยงามถูกต้องอ่ะ ไม่เห็นต้องกลัวเลยไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้น อืมแล้วเราก็จะมีข้อมูลข้อเท็จจริงในการที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีหรือว่าจะสวนเออก็ก็ได้ ความรู้สวยงามไงเขาเรียกว่ามันมีความสง่างามของความรู้อ่ะไม่ใช่แม่งอธิบายยืดเยื้อเยอะแยะอะไรก็ไม่รู้วกเข้าคำเมน ไม่ใช่แล้วนะ มันหลงทางและมันพาเราหลงไปกับมันด้วยและเราก็พร้อมใจที่จะหลงไปกับมันโดยไม่ได้ตรวจสอบความรู้เลยนะ ประวัติศาสตร์กับพระเครื่องมันเหมือนกัน <laughs> แบบเดียวกันอาศัยความเชื่อล้วนๆท่าน ท่านอย่าตามมาตูเมาบอกว่าผมก็คนหนึ่งที่จับผิดที่ครูพูดแต่ผลลัพธ์ก็คือ มันคือความจริงตลอดเห็นความจริงตรงหน้าเลยเถียงไม่ออกเออใช่ เวลาขอบคุณมาก ท่านอย่าตามมาตูเมาเออเขาผมบอกแล้วจับผิดผมมันหนีสงสัยก็ถามก็แค่นั้น รู้ตรงนั้นก็จะตอบเดี๋ยวนั้นน่ะ ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้หรือว่าไม่แน่ใจก็จะบอกว่าอันอันนี้มันไม่แน่ใจนะแต่ถ้าไม่ใช่ผมก็จะบอกเอ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ผิดแล้วผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใช่ผมก็จะเออเนี่ยใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่ มันก็มีแค่นี้เอง ใช่รู้เรารู้เราตอบได้ ไม่ใช่ก็คือเราก็รู้เราก็ตอบได้ว่ามันไม่ใช่หรือว่าถ้าเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้เราก็ตอบไปเลยว่าเราไม่รู้ไม่แน่ใจก็แค่นั้นเอง เออมันจะต้องไปกักทำไมมันจะต้องให้ใครมาอุ้ยจานแม่งสุดยอดสุดยอด สุดยอดมันต้องตรวจสอบด้วยว่าไอ้สุดยอดของมันมันถูกหรือมันผิดนะ ถ้ามันผิดมันจะไปสุดยอดได้ยังไงหรอมันก็ไอ้พวกสู่รู้นะ อืมแต่ถ้าถูกต้องจริงแล้วเนี่ยก็เออโอเคก็ยอมรับกันไปว่าเออมันถูกต้องนะครับ เออเราเคยเรียนรู้แบบนี้มันถูกต้องนะครับผมเห็นครับมันเป็นความจริงครับที่ครูพูดมันเป็นอย่างนี้ครับ เคยตรวจสอบไปยิ่งตรวจยิ่งโหยิ่งได้ความรู้ใช่ไหมเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า ไปเรื่อยเลยเราก็เจอเจอความจริงอย่างเดียว สนุกเลยทีนี้ อย่างที่ผมพูดเนี่ยติดขัดที่ไหนอ่ะผมศึกษามาจน รู้แล้วความจริงมันคืออะไรการที่พูดความจริงคืออะไรเนี่ยไม่กลัวผิดหรอกนะไม่รู้ก็ตอบไม่รู้แค่นั้น ไม่เห็นต้องอายเลย เออไม่ใช่มาตอบไม่ได้หรอกครับผมเชื่อว่าน่าจะคิดว่า ผมเกิดไม่ทันครับ ไม่รู้ก็บอกไปเลยไม่รู้ไม่ต้องมาอ้างเราเกิดไม่ทันนะมึงศึกษาไม่พอนะ เออนะอย่างผมเนี่ยไม่รู้ก็บอกไม่รู้เลยก็ก็เราไม่ได้รู้จริงๆในเรื่องรายละเอียดย่อย แต่เรื่องรายละเอียดใหญ่ๆเราก็จะรู้เราก็จะตอบก็ได้นะ วัดภูม่านฟ้าท่านโจ๊กแรมอยู่ สวัสดีครับวัดภูม่านฟ้าเขมรมาลอกสำรวจลอกเลียนแบบอารยธรรมเขมรเราใช้โอกาสแสดงข้อมูลความจริงโต้กลับเอาทั้งกัมพูชาเลยได้ไหมครับหมูหมูขอบคุณมากตรวจสอบได้ทั้งเมืองมาอารยธรรมเลยด้วยล่ะ อารยธรรมเหล่านั้นน่ะสยามสร้างไว้ทั้งนั้นเลยตัวอักษรไทยทั้งนั้นเลยทั้งกำแพงทั้ง สถาปัตยกรรมทั้ง รูปแบบการก่อสร้าง หรือวัตถุที่ใช้ การก่อสร้าง ตรวจสอบได้หมดเลยนั่นมันคืออารยธรรมสยามแต่ใครอาจจะพร้อมไปตรวจสอบกับผมแม่ <laughs> ใครมีหน้าที่ใครมีอำนาจอะ มาดูกันไหมว่าตรวจสอบได้จริงไหม นะสักวันหนึ่งอะผมผมก็จะแสดงนั่นแหละให้คนไทยรู้ ในเมื่อไอ้นักประวัติศาสตร์มันไม่สนใจมันคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นมั้ง ผมว่าจริงทุกคำเลยไม่มีความเชื่อเจือปนหรอก แค่นี้มันก็ยัง นะ เราเนี่ยถ้าเรามีความรู้เราก็ตรวจสอบความรู้พวกเขาได้ในขณะเดียวกันถ้าเขามีความรู้เขาก็ต้องตรวจสอบความรู้ผมได้เช่นกัน ใช่ไหมอย่างท่านอย่าตามมาตูเมาเนี่ยก็ตรวจสอบความรู้ผมได้จับผิดผมได้นี่เออ ถ้ารายละเอียดเนี่ยผมอาจจะไม่รู้ลึกหรอกแต่ถ้าภาพรวมใหญ่เนี่ยผมรู้ผมเข้าใจ นะผมเข้าใจแล้วผม ผมอธิบายได้ด้วย แค่ฟังคุณพูดนะผมอธิบายได้ด้วยว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่มันโยงกับเรื่องนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ละ เราจะรู้แต่ถ้าเออมันสนับสนุนกัน มันเป็นเหตุเป็นผลกันกับภาพรวมใหญ่อะ ก็ เป็นไปได้หรือไม่งั้นก็เอออันนี้ใช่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  หรือว่าถ้าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ละมึงผิดละเนี่ยผมก็จะมีคำตอบอยู่แค่นี้ ผมจะไม่วกวนไม่ยื่นเยอะอะไรเออ แต่ที่อธิบายเยอะเพราะว่ามัน มันมันต้องปฏิปต่อทุกๆจุดไงเชื่อมต่อความไม่รู้ของแต่ละจุดให้มันเป็นหนึ่งเดียวให้มันเป็นความรู้ที่ถูกต้องตามที่ผมรู้ หนึ่งเดียวนั้นน่ะ ให้ได้คำตอบมันก็เลยต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดน่ะมา ตอบคำถามเพื่อนๆเพื่อให้เรียนรู้ด้วยกันได้ด้วยแล้วก็ เกิดความเข้าใจเหมือนกันได้ด้วยมันเป็นเรื่องยากนะที่คนเคยเชื่อไว้แบบนั้นแล้วอีกวันหนึ่งคนที่มันรู้ความจริงแล้วมันมาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ขอไม่ใช่เขมร มัน แต่ที่สำคัญไอ้คนที่มาบอกเนี่ยแม่งไม่มีวุฒิเว้ย แต่ศึกษามาพอรู้รู้ความจริงไง ผมไม่ได้มียศเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรแต่ผมรู้ความจริง ว่ามันเป็นแบบนี้ มึงรู้ได้ไง ก็กูรู้ความจริงไงเออ แค่นั้นแหละนะนะครับก็คงได้อะไร จากความรู้ของสมชายไปบ้างและก็อยากจะขอร้องให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยกันดูแลประวัติศาสตร์ชาติไทยก่อนที่เราจะหดเล็กลงไปเรื่อยๆเราจะเสียดินแดนไปเรื่อยๆจากความที่เราไม่รู้จริงเรื่องประวัติศาสตร์และเราก็จะโดนไอ้พวกวัสกพราหมณ์เหล่านั้นน่ะไม่ว่าจะอย่างไงก็แล้วแต่ นะมันก็จะเอาข้อมูลอันเป็นเท็จสอดแทรกเข้ามาจนทำให้เราเสีย ดินแดนทำให้เราเสียความภาคภูมิใจ ทำให้ลูกหลานไทย ไม่อยากจะศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ภูมิใจกับลูกหลานอะไรก็ขโมยเข้ามาอะไรก็ ไปตีเข้ามาไป ไปคัดลอกไปปลอมเข้ามาไปอันนี้ไม่ภูมิใจหรอกนะผมเป็นคนไทยผม ทั้งทั้งที่เออถ้าเราไปขโมยอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยไม่ก็เออ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปได้ แต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยนี่กูเป็นเจ้าของอารยธรรมกูเป็นนี่กูยิ่งใหญ่นะเว้ยกลายเป็นเรา ไปกวักมือเรียกให้มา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 แบ่งปันผลประโยชน์กัน ยิงแม่งออกไปเลยนะเออโอเค ท่านโจ๊ก แลมจูเห็นด้วยกับครูสมชาย ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเชียร์ครูและพร้อมอยู่เคียงข้างครูสมชายครับขอบคุณมากนะความจริงแล้วนะผมพูดอ่ะ ท่านเอ๋ขอบคุณความรู้ที่ครูมอบให้ในทุกครั้งครับขอบคุณครับโอเค ท่านสิงหา คืออะไรไหม อ๋อตอนนี้ก็ขอบคุณกัน ขอบคุณมากที่เสียสละเวลามีค่ามาให้ความรู้ประวัติศาสตร์ให้พวกเราได้เรียนรู้ความจริงเป็นกำลังใจให้ครูเสมอครับสู้ๆครับสู้ครับนะสู้ไปด้วยกันนะไอคนที่รู้ความจริงเนี่ย ต้องอยู่ข้างกันแล้วนะ มันต้องอยู่ข้างกันแล้ว ท่านได้ได้เขียนว่าได้จิตสำนึกในความเป็นไทยขอบคุณครับนะเราจะเอาความภูมิใจกลับมานะ ท่านหน้าหวานขอบคุณความรู้ครับผมรักชาติไทยครับผมมั่นใจทุกคนรักชาตินั่นแหละช่วยกันแชร์ไปนะ เดี๋ยว ขึ้นเวทีกับนักประวัติศาสตร์ไทยเดี๋ยวผมไปลุยเองนะ นะผมไม่ไม่หวั่นไหวเลยนะผมบอก ท่านพิเชษฐ์ ขอบคุณครับครูเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คืนนี้ก็ดึกแล้วนะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณมากครับ